สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนราศีกรกฎนะคะ ก่อนอื่นเราดูดาวย้ายก่อนมีดาวอะไรย้ายบ้างก็จะมีดาวพุธนะคะย้าย2ครั้งนะคะคือย้ายวันที่7มิถุนาแล้วก็ย้ายวันที่26มิถุนายนนะคะ ดาวเกตย้าย วันที่13นะคะดาวพุธนั้นย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่7นะคะแล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่26ดาวเกตนี้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่13ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยนะคะ วันที่15นะคะส่วนดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษ วันที่19ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่26นะคะส่วนดาวเสาร์เนี่ยโคจรแบบพักองศา ตั้งแต่วันที่7มิถุนายนจนถึงวันที่10ตุลาคมนะคะทีนี้คนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไร คนราศีกรกฎเนี่ยนะคะเรื่องการงานของเขาเนี่ยนะคะ จะเห็นเด่นชัดว่าโอเค คือคนราศีเนี่ยนะคะ การ เขาเรียกว่าไงตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ยมีความอ่อนไหวนะคะมีความอ่อนไหวมีความแปรปรวนหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะคะมีความเซนซิทีฟได้ง่ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับดาวที่ส่งอิทธิพลในดวงชะตาในพื้นดวงด้วยแต่โดยรวมดูดาวจรเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่คุณมีความวิตกกังวลมีความเครียดบ้างนะคะคือตลอดปี 2 ปีนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคุณจะมีความ คิดมากอยู่ในตัวนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะเล็งลักคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น ก็ทำอะไรแบบสบายๆอย่าไปคาดหวังดีกว่านะคะถ้าเรามีความคาดหวังมีอะไรที่คิดมากเราก็จะปล่อยไม่ได้แล้วเราก็จะมีความเครียดสูง เพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ต้องถือว่าทำใจหน่อยนะคะ เรื่องการงานเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารเนี่ยนะคะอังคารอยู่ในราศีมีนเนี่ยนะคะอยู่ในภพสุภะการงานนี้ ดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือเกิดความสำเร็จได้ดีคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการงานได้นะคะได้คาดหวังเรื่องตำแหน่งแห่งที่ก็ได้นะคะคนก็มีโอกาส แล้วก็อังคารเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนสุภะคู่กับดาวพฤหัสคู่สมพลเนี่ย และได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ จะทำให้ มีสิ่งดีๆเข้าสู่ เจ้าชะตานะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะในช่วงนี้ ทีนี้ พอหลังวันที่26ไปดาวอังคารย้ายก็สู่กัมมะเป็นเกษตรค่ะช่วงนั้นงานก็เด่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นงานที่มั่นคง นะคะแต่ว่ามีอุปสรรคแน่นอนค่ะเพราะว่ายังมีดาวกวนอยู่ก็คือดาวราหูดาวมฤตยูอยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการงานคุณค่อนข้างจะดีเลยนะคะเมื่อย้ายเข้าสู่ เรือนกัมมะของเจ้าชะตาเองเลยนะคะทีนี้ถ้าเป็นการเงินล่ะการเงินเป็นอย่างไรดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ในเรือนลาภะค่ะ อยู่ในราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ก็คือคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เงินอะไรแบบฟุกๆได้ด้วยนะคะเพราะอยู่ในเรือนลาภนั่นเองนะคะ หรือใครต้องการความช่วยเหลือหรือ คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินรอคอยอะไรเกี่ยวกับการเงินเนี่ยช่วงนี้อาจจะเกิดความสำเร็จได้ แต่จะถึงแค่ วันที่15มิถุนาเท่านั้นนะคะเพราะว่า หลังวันที่15ไปเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดการสะดุดได้นะคะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นดาวอาทิตย์ย้ายวันที่15นั่นเองย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเรือนวินาศของเจ้าชะตาช่วงนั้นเนี่ยนะคะเจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังรายจ่ายหน่อยนะคะอาจจะมีการใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะคะหลังวันที่15ไปนะคะ ทีนี้ เรื่องความรักเป็นอย่างไรนะคะเรื่องความรักของเจ้าชะตาเนี่ยเป็นความรักที่ค่อนข้างมั่นคงเป็นความรักที่ดีนะคะเพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยแต่เสาร์เนี่ยมันก็คือโทษทุกข์นะคะคุณอาจจะมีความรักบนความทุกข์บ้างนะคะแต่ว่าใครเนี่ยนะคะที่ยังอยู่กับคุณอยู่ตอนเนี้ยจนถึงตอนเนี้ยก็คือคู่ของคุณนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรนะคะ เป็นดาวแห่ง เจ้าเรือนปัตตานีของคุณเลย ถ้าคุณทนความทุกข์เกี่ยวกับความรักไม่ได้เนี่ยนะคะ มีเรื่องที่ต้องแตกแยกอะไรไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คู่แท้ของคุณก็ได้เนี่ยนะคะ ความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะดาวเสาร์เป็นเกษตร นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้งกับคู่ครองคนรักเนี่ยก็อาจจะมี นะคะอาจจะมีเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยร่วมกับดาวราหูและมฤตยูในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นจังหวะที่ไม่ดีศุกร์ได้มาตรฐานประอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความรักก็อาจจะมีการขัดแย้ง ถึงแม้ว่าคุณจะ มั่นคงกับความรักดีแต่มีการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะอันนี้ก็มองได้เห็นดูจากดาวศุกร์เนี่ยแต่เมื่อดาวศุกร์ย้าย ย้ายวันที่ 19 มิถุนาเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีพฤษช่วงนั้นความรักของคุณเนี่ยโอ้มีความสุขสมหวังเลยนะคะคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักเนี่ยดีมากนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษเนี่ยนะคะหลังวันที่ 19 ไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคุณถ้าจะให้ดีเนี่ยนะคะเอาหลังวันที่ 19 ไปดีกว่านะคะจะเห็นได้ชัดแล้วก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็น คำทำนายนะคะส่วนคนที่มีคนคุยเนี่ยนะคะคนคุยเนี่ยนะคะความรักของคุณก็เช่นกันเนี่ยนะคะหลังวันที่ 19 ไปนะคะความรักของคุณก็จะดี นะคะส่วนความรักใหม่ๆเนี่ยนะคะก็ยังไม่ค่อย ช่วงนี้ก็ดีนะคะช่วงนี้ก็ดีแต่หลังวันที่26ไปความรักใหม่ๆอาจจะต้องชะลอหน่อยนะคะค่อยๆดูใครเข้ามาช่วงนั้นอาจจะต้องค่อยๆดูก่อนนะคะถึงแม้ว่าดาวเจ้าเรือนความรักใหม่เนี่ยอยู่ในเรือน เขาเรียกว่าไงอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะถ้าหลังวันที่26เนี่ยเป็นเกษตรเลยเนี่ยนะคะแต่ยังร่วมกับดาวราหูและดาวศุกร์ ดาวศุกร์น่าจะย้าย19ละแต่ร่วมกับดาวราหูแล้วก็ดาวมฤตยูอยู่เนี่ยนะคะก็ยังมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นคู่ที่ร้อนแรงเกินไปนะคะ มันยังไม่ค่อยเหมาะนะคะเอารอจังหวะ ที่ ดาว ที่เขาย้ายแล้วก็อยู่ในดาวที่ดีๆดีกว่าอยู่ในดาวที่เป็นดาวสุภเคราะห์ดาวคู่มิตรอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่เป็นโสดแล้วก็มีคนคุยอยู่เนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาละทำให้คุณคิดมากได้ด้วยนะคะแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยความรักเนี่ยก็ถือว่ามั่นคงดีและจะดียิ่งขึ้นหลังวันที่19ไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของคนลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง สรุปก็คือเรื่องการเงิน การเงินก็จะดีนะคะ แล้วก็ให้ระวังหลังวันที่15ไปนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะขึ้น นะคะแต่ช่วง 1-15 ดีเลยนะคะแล้วก็เรื่องการงานนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะมั่นคงมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเกื้อกูลกันนะคะเป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับเรื่องการงานงานเงินดี ความรัก ความรักนี้ ให้ระวังหน่อยสำหรับคนโสดหรือคนมีคนคุยเนี่ยนะคะหรือว่าคนที่ต้องการจะเริ่มต้นความรักอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ ช่วงเดือนนี้ดีแต่ว่าหลังวันที่26ไปไม่ค่อยดีละนะคะ แต่ช่วงเดือนนี้จะดีแบบ 100% ไหมก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเป็นประอยู่เนี่ยนะคะจะดีเหมือนสบายอกสบายใจมากขึ้นก็หลังวันที่19ไป คนมีคู่แล้วก็หลังวันที่ 19 ไปความรักก็จะเริ่มมั่นคงขึ้นนะคะก็คือไม่ค่อยทะเลาะกันละมีความมั่นคงด้านความสัมพันธ์ มีความสุขความชื่นมื่นกันนะคะหลังวันที่ 19 ไป เพราะฉะนั้นอะไรดีๆเกี่ยวกับความรักก็น่าจะเป็นหลังวันที่ 19 นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ